เรียนเลยไหมครับเรียนครับคนนี้ไปเรียนมาใหม่นะครับ
อ่ะฮะ หวา ของแท้ได้นั่น
ของแถมครับ
อืม
ไม่เรียนไม่เรียนไปเรียนมาใหม่
เป็นไงหมูนี่เมื่อยอยู่บ่ครับ
ผมเมื่อยครับ
บ่เมื่อยโอ้ยเข้มแข็ง ผู้หญิงเป็นไงผู้หญิงผู้หญิงเหนื่อยไหม บ่เมื่อยเนาะ
เมื่อยแห้ง
ฮะสิเป็นลมซื่อๆโอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตัวน้อยเนี่ยเมื่อยอยู่บ่ครับ
เมื่อยครับ
อ่าไก่ฮอดแล้วครับเหลืออีกประมาณแปดโล
เป็นโหลดครับ
อืม
อ้าวหมด ยังวันชูยัง ไหนเหมือนยี่เดียวว่า เดี๋ยวตก มัง
หมู่ผสม
ดู หมูผสม มันจะยาโว้ย ไม่เรียนไปเรียนมาใหม่
พร้อมที่จะรับการ อ่า
เยียบเยียบเยียบ
อาวุธ
พัก
ระเบียบครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานที่แปดนะครับ เกี่ยวกับการสัมผัสนะครับว่าสิ่งของที่อยู่ในกล่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ โดยจะให้นะครับ ลูกเสือนะครับ หมู่ละสองนายนะครับ มาสัมผัสสิ่งของอยู่ในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ พร้อมหรือยัง
เอาวุธลง
สองนายนะครับ
บอเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
มานะครับ
บอ
ได้นะครับ
โอ้ ไปนั่งบอกโอ้
อ้าวออกมา ระวังนะครับมัน จะกัดมือนะครับ สัมผัสเรารู้แล้วนะครับ แล้วก็ห้ามบอกหมู่อื่นนะครับ ระวังนะครับ
เฮ้ยยังไง
เฮ้ย เจออะไรบ้างนะครับ
อย่างวะ บ่จ้าใจเอาบ่จ้า
พอนะครับ
มาตัวตาหน่อย
ห้ามบอกเพื่อน
อืม
ได้ยินนะครับ
กลายมาแล้ว
ลื่นไหมเหนียวไหม หางหรือมีหูมีตา
เจออะไรบ้างก็ขีดลงไป
เรามันกัดมือนะ
ยังอ่ะ บ่แม่นว่าคือกระต่าย
อ้าวไป เอางูต่อไประวังนะครับ ห้ามดูนะครับ ห้ามดู เฮ้ย ระวัง
ก็ไม่เห็นยังวะ
ระวัง มันไปรีได้น่ะมันไปรี ระวังระวัง ระวังเด้เหนียวเหนียว
เหมือนที่เห็นแต่กระดาษด้วย
มันอยู่ในกระดาษแหละมันหลีในกระดาษ
มาแค่มา
ไป ไปรับเอกสารกับผู้กำกับนะครับ มีอะไรบ้าง
โอ้ภูมิกับนี่สิพาไปเฮ็ดมันแล้วนี่เบิ่งตี
เจ้ามา
แดนอาวุธ
ใบโดยไม่ต้องบอกชื่อก็ได้
ใบ้คำอะไรก็ได้
ไม่พูดไม่ได้ลูก
นะคะ ใบ้คำอะไรก็ได้ให้เพื่อนทายเพื่อนเพื่อนอ่ะเห็นใบคำว่าลิงก็แสดงท่าทางเห็นได้เห็นมือบอกลิงได้ปะอ่าใบคำว่าอะไรอีก อ่าบินคำว่าบินก็ได้นะคะ
เอาเป็น
เอาง่ายๆเอางี้ก็ได้ที่เขาคิดว่าใบแล้วเห็นงูหูน่ะ
เอาเป็น เอาเป็นสัตว์เอาเป็นพฤติกรรม
พร้อม
หมู่ที่สองเอาเป็นนายหมู่เลยนะครับหมู่ที่สองหมู่ที่สาม
เตรียมไว้แล้วหมู่ที่สองที่สามลูกเตรียมว่าเราจะใบคำอะไรเตรียมไว้เตรียมเลยตอนนี้คิดเลย
เอาเป็นนายหมู่เลยนะครับ เตรียมไว้เลยครับเตรียมไว้เลย
เออเอาเป็นนายหมู่หรือรองนายหมู่ก็ได้ เออเอาตกลงกัน
พร้อมยังหมู่พร้อมไหมพร้อม ถ้าไม่พร้อมเอาเป็นหมู่ที่สองสาม
เอาใส่
เอาอย่างนี้ไม่ได้เนาะ
อ่ะพร้อม อ่ะเพื่อนๆดูนะคะหมู่ที่สองดูนะ อ่าตอบยังอ่ะ
มีแต่มือ
ยังไงแสดงท่าทางยังไงก็ได้ให้เพื่อนเขาไปได้
มีเสียงไหมถ้ามีเสียงก็มีเสียงใช้เสียงเลยนะจะง่ายๆ เอาต่อเลยครับ
อะไรคะถูกไหมคะอ่าโอเคค่ะเอาหมู่ต่อไป
เอาโอเคถูก ต่อไปครับต่อไป อันนี้ไม่มีเสียงเลยนี่นะ
เอาเบิ้งลูกหมู่ที่สาม
อ้าวอะไร
อะไรคะ ถูกป่ะใบว่าอะไรคะเมื่อกี้
ไก่ ไก่ตีปีกก็ไม่เสียง
ทำบ้านให้
ไก่นี่
อ่านดีๆนะหลงทางนะ
ไก่หมอครับ
ถูกไหมลูกอ่าโอเคค่ะเอาหมู่ที่หนึ่งมาลูกหมู่ที่หนึ่งมาใบใบ
ไก่นี่หมอมันมีไม่เสียง
อ่าหมู่ที่หนึ่ง
บอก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 
เตรียม ถูกไหมคะเอาโอเคถูกค่ะอ่าเอาใบนั้นมาให้คุณครูด้วยลูก
เซ็นแล้วค่ะเรียบร้อย
อ่า
ทำได้ก็แจกเรียบร้อยค่ะ
อ่าเอาเอาขึ้นมาลูก
งานภาษาก็ได้ไม่ต้องไปย่อเขา ไม่ต้องเร่งรีบ มันสิเมื่อย โอ้ยโขกระได
นั่งรอก็ได้ครับผม
ถ่ายตอนนู้น
ยีวิกติว
ไอ้ข้าวเขากินตลอดทางเด้อไม่ใช่ว่า
หิวยามได้
ไปไปกินนะหิวก็กินเลยนะครับข้าวน่ะ กินได้ตลอดทางนะครับ
ตายแล้วครับ
อืมอีกอีกประมาณห้าโล สามบ่ เออ น่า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 ไปครับไป หมดแห้งนะบ่คือว่าย่างเป็นแถวได้ลูก
มันไม่ไหวแล้วครับ มันเหนื่อยแล้ว แล้วครับ
ไม่เหนื่อยหรอกลูกเสือมีความอดทน เพื่อนเขารอเพื่อนเขารอ
ข้าวครับ
หิวข้าวกินไปด้วยสิทำไมไม่กินข้าวไปด้วย
อาวุธ หมู่ผสมพร้อมที่ได้รับการเรียนรู้แล้วค่ะ
สองนิ้ว
ตามระเบียบพัด
อาฐานนี้นะคะ ชื่อฐานว่าฐานอะไรคะ ฐานฐานอะไรคะ ฐานเงื่อนนะคะครูจะทดสอบเงื่อนนะคะจะให้ลูกเสือแต่ละหมู่ทำเงื่อนมาส่ง นะคะหมู่ละหนึ่งเงื่อนแค่นั้น ทำเป็นไหมคะ อ่ะทำเลย
เลยเสียงอยู่ในกระเป๋า
แม่
อืม อ่าถนัดเงื่อนหยังเขาเรียกเงื่อนอะไรกู ใส่ โอ้ เงื่อนผีรอด
เอาหมู่ละ
เงื่อนหยังเกาะ ผีรอด ผีรอดโอ้ อันนี้ทำอะไรล่ะครับ ผีรอดเหมือนกัน อ่ามาดูสิคนนี้ทำเงื่อนอะไร อันนี้ชื่อเงื่อน
ขัดสมาธิค่ะ
อ่าขัดสมาธิ
ได้แล้วว่าอะไรคะ
อ่าอันนี้เห็นเงื่อนยังนี่
โอ้ได้แล้วเงินยังบ่จัก
ฮะ ไว้เงื่อนมั่วมีอยู่บ่เนาะลูกเสือบ่มีเงื่อนมั่วเด้
นี่ครับไปมั่วเลย
เออ เงื่อนยังแต่น่ะเอา
จากเงินว่า
เอาว่าเบิ่งเอา เงื่อนพี่รอดแต่น่ะเงื่อนพี่รอด เอาคนนี้ได้เงื่อนอะไร อ๋อพี่รอดโอ้สุดว่าพื้นฐานก็พี่รอดนะครับ
ช้าง สมุดค่ะ หมูช้าง
โอ้ยตัวหนามูหนามู หนามู
เงียน
หมอคือมองเสียง
โอ้ยน้ำพะเนียงออกบอกไปแต่หักเนาะ
อ่าเป็นยังอ๋อ อืม
น้ำพะเนียงออกข้าผัดมายิ้มใส่ จะไม่ยิ้มใส่ได้
อ่าฐานเงื่อนฐานเงื่อนนะครับ
ครูครับมานั่นนั่นน่ะ ในห้องเรียนเพื่อ อันครูมีคนใหม่กัน
ป่านอันนี้
อ่ากำลังเข้ามาอีกชุดหนึ่งครับนุ่น นุ่นนะครับกำลังเข้ามาอีกชุดหนึ่ง
เอามาคืนอันนี้มาคืน
อันนี้มาคืนลูกให้แดนนี่ไป ไม่ฟังอะไรเลยเว้ยไม่ขาดเอามาคืนไหนอยู่ไหนบอกให้เอามาคืน ที่เอาไปเมื่อกี้
สีแดงเออสีแดงขึ้นคู่ป่านลูก
เอาไป
ไปค่ะ